ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะ มีเตรียมของแต่งหน้าด้วยนะคะ เราจะเริ่มเลยนะคะ การแต่งหน้ามันจะมี6นะคะ เราก็ต้องพูดแรงๆหน่อยจ้า ตอนแรกเราต้องแต่งอะไรก่อนนะ ยังไงเจอแล้วต้องแต่งอันนี้ก่อนไง มันต้องแต่งแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเนาะเอากระจกอยู่ไหนอ่ะ ต้องอย่างนี้หน่อยสิ ต้องแต่งอย่างสวยๆบ้างหน่อย ไม่ได้แต่งมานานแล้ว อันต่อไปนะคะ ทาแค่แป๊บเดียวเอง อันต่อไปเราต้องทาไหนก่อนนะ อ๋อนี้ อันนี้นะคะ แป้งสำหรับคนสวยนะจ๊ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาปิดไว้ก่อน ถูหน้าให้ทั่วก่อน การแต่งหน้านี่ก็โดนหน่อยนะจ๊ะ โอเค อันต่อไปก็ โอเค อันนี้นะจ๊ะ แล้วอันต่อไปก็อันนี้นะจ๊ะทุกคน โอ้ โอ้ อุ้ย ไอแรงหน่อยนะ แต่งหน้าเองง่ายจริงๆ เสร็จแล้วก็อันต่อไปนะจ๊ะ เราต้องพูดแรงๆแรงๆแรงๆเลยนะทุกคน ถ้าเราไม่พูดแรงคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยินนะจ๊ะ นี่การแต่งหน้าก็จะสวยนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากให้เราแต่งหน้าก็แล้วไป ถ้าฉันไม่แต่งหน้าฉันจะดำหรอ จะปล่อยให้ฉันดำอยู่อย่างนี้เลยหรอทุกคน คุณรู้ไหมว่า วันนี้ฉันจะไม่ได้ไปไหนแค่แต่งหน้าเฉยๆ โอเค ก็แต่งไม่ค่อยเยอะก็แต่งแค่หกหน้าเองนะ ต่อไปก็แต่งอันนี้ลิปมัน เอ้าจะเหี่ยละ ต้องวางไว้ก่อนนะลิปเนี่ย ลิปต่อไปนะจ๊ะคุณผู้ชม เราจะพูดค่อยมากเลยอ่ะเราจะพูด ไม่เท่าไหร่เนาะ นะ แล้วก็ครบหนึ่งหน้าแล้วนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้ เป็นวันอะไร วันนี้วันที่ เท่าไหร่อ่ะวันที่16ไง จำไม่ได้เอ้าลืมเอาแหวนให้ เก็บไว้ก่อน นี่นะคะทุกคนมาดูหน้าเลยนะคะแบบ เลิศมาก ดูสิ สวยมากลองไปแบบ แจ้งแจ้งกว่านี้ดิ สิ แจ้งกว่านี้เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ สวยสวย ขอเรียกเอื้อมนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่า คันมากๆเลย ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้อ่ะ ฉันจะไปไหนก็อยู่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปไหนเพราะว่ากลัวโรคโควิดนะคะ ทุกคนวันนี้อ่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ